สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 ที่จะนำเสนอ ในเรื่อง พระราชกฤษฎีกา ว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีพ.ศ. 2546 เป็นแนวข้อสอบความรู้ทักษะ และก็ลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีนะครับเป็นการนำเสนอชุดที่ 3 แล้ว เริ่มกันเลยนะครับสำหรับข้อที่ 1 ส่วนราชการต้องจัดให้มีการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องใดบ้างนะครับก็คือ ข้อมูลที่มีการเปิดเผยนี่เขาเปิดเผยในเกี่ยวกับเรื่องใดบ้างนะครับข้อ ที่ 1 งบประมาณรายจ่ายแต่ละปี ข้อ 2 การจัดซื้อจัดจ้างที่จะดำเนินการในปีงบประมาณนั้น ข้อ 3 สัญญาใดๆที่ได้มีการอนุโลมให้จัดซื้อหรือจัดจ้างแล้ว ข้อ 4 ถูกทุกข้อ สำหรับส่วนราชการจะจัดให้มีการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องใดบ้างนั้นนะครับในข้อนี้ก็คือข้อที่ 4 นั่นเอง ก็คือทุกเรื่องที่ว่ามานี้สามารถที่จะเปิดเผยข้อมูลได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบประมาณเรื่องจัดซื้อจัดจ้างดำเนินการหรือสัญญาใดๆที่ได้มีการอนุมัติให้จัดซื้อจัดจ้างแล้วพวกนี้สามารถที่จะ เปิดเผยได้นะครับ เรามาดูมาตรา 44 เขาบอกว่า ส่วนราชการต้องจัดให้มีการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับงบประมาณรายจ่ายแต่ละปี รายการเกี่ยวกับการจัดซื้อหรือจัดจ้างที่จะดำเนินการในปีงบประมาณนั้น และสัญญาใดๆที่ได้มีการอนุมัติให้จัดซื้อหรือจัดจ้างแล้วให้ประชาชนสามารถขอดูหรือตรวจสอบได้ณสถานที่ทำการของส่วนราชการและระบบเครือข่ายสารสนเทศของส่วนราชการทั้งนี้ การเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวต้องไม่ก่อให้เกิดความได้เปรียบหรือเสียเปรียบหรือความเสียหายแก่บุคคลใดในการจัดซื้อหรือจัดจ้าง ในการจัดทำสัญญาจัดซื้อหรือจัดจ้างห้ามมิให้มีข้อความหรือข้อตกลงห้ามมิให้เปิดเผยข้อความหรือข้อตกลงในสัญญาดังกล่าวเว้นแต่ข้อมูลดังกล่าวเป็นข้อมูลที่อยู่ภายใต้ บังคับกฎหมายกฎระเบียบหรือข้อบังคับเกี่ยวกับการคุ้มครองความลับทางราชการหรือในส่วนที่เกี่ยว ในส่วนที่เป็นความลับทางการค้าอันนี้ก็คือมาตราที่ 14 เขาบอกว่าสามารถเปิดเผย ข้อมูลตรงไหนได้บ้างนะครับ เป็นเหตุผลที่จะอธิบายในข้อเมื่อกี้นี้ ข้อ 2 การอำนวยความสะดวกและความรวดเร็วแก่ประชาชนในการติดต่อส่วนราชการทุกแห่ง ส่วนราชการใดต้องจัดให้มีระบบเครือข่ายสารสนเทศกลางขึ้นมานะครับก็คือส่วนราชการไหนที่จะต้องมีระบบเครือข่ายสารสนเทศกลางขึ้น ข้อ 1 กระทรวงทบวงกรม ข้อ 2 จังหวัดอำเภอ ข้อ 3 กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ข้อ 4 กระทรวงคมนาคมนะครับสำหรับในข้อนี้นั้น ส่วนราชการ ที่จะต้องจัดให้มี ระบบ เครือข่ายสารสนเทศกลางขึ้นก็คือ ข้อ 3 นะครับข้อ 3 กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับเหตุผลก็คือในมาตรา 40 นะครับเหตุผลก็คือในมาตรา 40 เขาบอกว่า เพื่ออำนวยความสะดวกและความรวดเร็วแก่ประชาชนในการติดต่อกับส่วนราชการทุกแห่ง ให้ กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารจัดให้มีระบบเครือข่ายสารสนเทศกลางขึ้นนะครับกลางขึ้นในกรณีที่ส่วนราชการใดไม่อาจจัดให้มีระบบเครือข่ายสารสนเทศของส่วนกลางได้อาจร้องขอให้กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารดำเนินการจัดระบบเครือข่ายสารสนเทศของส่วนราชการดังกล่าวก็ได้ ในการนี้กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารขอให้ส่วนราชการให้ความช่วยเหลือด้านบุคลากรค่าใช้จ่ายและข้อมูลในการดำเนินการก็ได้นะครับอันนี้ก็คือเหตุผลที่ทำไมถึงให้กระทรวงสารสนเทศเป็นผู้จะทำระบบการ เครือข่าย ส่วนกลางนะครับ ข้อ 3 ส่วนราชการใดนะครับส่วนราชการใดได้รับการติดต่อสอบถามเป็นหนังสือจากประชาชนหรือจากส่วนราชการด้วยกันมีหน้าที่ต้องตอบคำถามหรือแจ้งการดำเนินการให้ทราบภายในกี่วันนะครับ ส่วนราชการใดได้รับการติดต่อ สอบถาม หนังสือจากประชาชนหรือจากหน่วยงานด้วยกันนะครับจะต้องตอบคำถามหรือแจ้งการดำเนินการให้ทราบนี่ให้กับผู้ที่สอบถามมาให้ทราบภายในกี่วันนะครับ ข้อ 1นะครับ7วันนะครับข้อ 2 10วันข้อ 3 15วันข้อ 4 30วันในกรณีปฏิบัตินะครับ มันมีมาตราอยู่แล้วว่าให้ปฏิบัติได้กี่วันนะครับในส่วนนี้ก็คือจะต้องแจ้งข้อคำถามที่เขาถามเข้ามาเนี่ยหรือตอบคำถามเขานี่จะต้องทำภายใน15วันนะครับจะต้องภายใน15วัน สาเหตุที่จะต้องทำภายใน15วัน เหตุผลก็คือ ตามมาตรา38นะครับตามมาตรา38เมื่อส่วนราชการได้รับการติดต่อสอบถามเป็นหนังสือจากประชาชนหรือจากส่วนราชการด้วยกันเกี่ยวกับงานที่ทำอยู่ในอำนาจหน้าที่ของส่วนราชการนั้น ให้เป็นหน้าที่ของส่วนราชการนั้นจะต้องตอบคำถามหรือแจ้งการดำเนินการให้ทราบภายใน15วันนะครับภายใน15วัน หรือภายในเวลาที่กำหนดไว้ตามมาตรา37มาตรา37ในการปฏิบัติราชการเกี่ยวข้อง กับการบริการประชาชนหรือติดต่อประสานงานระหว่างส่วนราชการด้วยกัน ให้ส่วนราชการกำหนดระยะเวลาแล้วเสร็จของงานแต่ละงาน และประกาศให้ประชาชน และข้าราชการทราบเป็นการทั่วไป ส่วนราชการใดไม่ได้กำหนดระยะเวลาแล้วเสร็จของงานและกพร.พิจารณาเห็นว่างานนั้นมีลักษณะที่สามารถกำหนดระยะเวลาแล้วเสร็จได้หรือส่วนราชการได้กำหนดระยะเวลา แล้วเสร็จไว้แต่กพร.เห็นว่าเป็นระยะเวลาที่ล่าช้าเกินสมควรกพร.จะกำหนดเวลา แล้วเสร็จให้ส่วนราชการนั้นต้องปฏิบัติให้ได้ ส่วนปฏิบัติก็ได้ให้เป็นหน้าที่ของผู้บังคับบัญชาที่จะต้องตรวจสอบให้ข้าราชการปฏิบัติงานให้แล้วเสร็จตามระยะเวลาที่กำหนดตามวรรคหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับก็คือ ถ้ามีคนสอบถามเราจะต้องแจ้งให้เขาทราบภายใน15วันนะครับถ้าไม่ภายใน15วันก็ตามมาตราที่37ก็แล้วแต่ถ้ามันนานเกินไปก็ คณะกรรมการกพร.เนี่ยคณะกรรมการพัฒนาข้าราชการเป็นผู้กำหนดระยะเวลาให้นะครับซึ่งจะต้องปฏิบัติตามนั่นเองครับข้อที่4ผู้มีหน้าที่แจ้งให้ประชาชนที่มาติดต่อทราบครั้งแรกนะครับ ที่มาติดต่อและตรวจสอบว่าเอกสารหลักฐานที่จำเป็นนั้นประชาชนได้ยื่นมาครบถ้วนหรือไม่คือใครนะครับก็คือผู้มีหน้าที่แจ้งให้ประชาชนที่มาติดต่อได้ทราบครั้งแรกนั่นแหละที่เข้าไปทำให้ประชาชนได้รับรู้รับทราบครั้งแรกว่าที่มาติดต่อนั้นเอกสารหลักฐานที่ยื่นมามันครบถ้วนหรือไม่นะครับเป็นใครนะครับข้อ1ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ข้อ2ปลัดกระทรวงข้อ3อธิบดีหรือผู้ว่าราชการจังหวัดข้อ4เจ้าหน้าที่ศูนย์บริการร่วม สำหรับผู้ที่มีหน้าที่แจ้งให้ประชาชนทราบในการมาติดต่องานครั้งแรกก็คือข้อ 4 เจ้าหน้าที่ ศูนย์บริการร่วม สาเหตุที่เป็นข้อ 4 ก็เพราะว่า ตามมาตรา 31 นะครับตามมาตรา 31 เขาบอกว่า ในศูนย์บริการร่วมตามมาตรา 30 นี่ ตามมาตรา 30 จัดให้มีเจ้าหน้าที่รับเรื่องราวต่างๆและดำเนินการส่งคำ ต่อให้เจ้าหน้าที่ของส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการต่อ โดยให้มีข้อมูลและเอกสารที่เกี่ยวข้องกับอำนาจหน้าที่ของทุกส่วนราชการในกระทรวงรวมทั้งแบบคำขอต่างๆไว้ให้พร้อมทั้งบริการประชาชนได้ณศูนย์บริการร่วมให้เป็นหน้าที่ของส่วนราชการเกี่ยวข้องที่จะต้อง จัดพิมพ์รายละเอียดของเอกสารหลักฐาน ที่ประชาชนจะต้องจัดหามาในการขออนุมัติหรือขออนุญาตในแต่ละเรื่องมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ของศูนย์บริการ ร่วมนะครับศูนย์บริการร่วมและให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการร่วมที่จะต้องแจ้งให้ประชาชนที่มาติดต่อได้ทราบในครั้งแรกนะครับในครั้งแรกนะ ที่มาติดต่อและตรวจสอบว่าเอกสารหลักฐานเป็นดังกล่าวนั้นที่ประชาชนยื่นมานั้นครบถ้วนหรือไม่นะครับอันนี้ก็คือตาม เหตุผลก็คือตามมาตรานี้นะครับ ข้อ 5 ผู้มีหน้าที่ให้ส่วนราชการภายในกระทรวงจัดตั้งศูนย์บริการร่วมนะครับจัดตั้งศูนย์บริการร่วมเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายคือใครนะครับคือผู้มีหน้าที่ ที่จะจัดให้ส่วนกลาง ในกระทรวงนะครับจัดตั้งศูนย์บริการร่วมเป็นใครนะครับ ข้อที่ 1 ปลัดกระทรวง ข้อที่ 2 รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ข้อที่ 3 รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงข้อที่ 4 ถูกทุกข้อ ข้อไหนเอ่ยนะครับ ผู้ที่มีหน้าที่จัด ภายในกระทรวงให้มี ศูนย์บริการร่วมก็คือปลัดกระทรวงนะครับสาเหตุที่ปลัดกระทรวงเป็นผู้มีหน้าที่นี้ก็เพราะว่า ตามมาตรา 30 ในกระทรวงหนึ่ง ให้เป็นหน้าที่ของปลัดกระทรวงที่จะต้องจัดให้ส่วนราชการภายในกระทรวง ที่รับผิดชอบปฏิบัติงานเกี่ยวกับการบริการประชาชนร่วมกันจัดตั้งศูนย์บริการร่วมนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการที่จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายหรือกฎอื่นใด ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนสามารถติดต่อสอบถามขอทราบข้อมูลขออนุญาตหรือขออนุมัติในเรื่องใดๆที่เป็นอำนาจหน้าที่ของส่วนราชการในกระทรวงเดียวกันโดยติดต่อเจ้าหน้าที่ณศูนย์บริการร่วมเพียงแห่งเดียวอันนี้ก็คือเป็นไปตามมาตรา 30 ของพระราชกฤษฎีกานี้นะครับข้อที่ 6 กรณีผู้บังคับบัญชาสั่งราชการด้วยวาจา ผู้รับคำสั่งจะต้องปฏิบัติอย่างไรนะครับกรณีที่ผู้บังคับบัญชาสั่งด้วยวาจาไปโดยไม่มีลายลักษณ์อักษรนี่ผู้รับคำสั่งจะต้องปฏิบัติอย่างไรนะครับข้อ 1รีบปฏิบัติราชการตามคำสั่ง ข้อ 2บันทึกคำสั่งด้วยวาจาเป็นลายลักษณ์อักษรข้อ 3แจ้งให้ผู้บังคับบัญชาสั่งเป็นลายลักษณ์อักษร ข้อ 4ถูกทั้งข้อ 2และข้อ 3สำหรับในกรณีที่ผู้บังคับบัญชาสั่ง โดยที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรก็คือการสั่งด้วยวาจาให้ปฏิบัตินั้น ผู้รับคำสั่งจะต้องบันทึกคำสั่งด้วยวาจานั้นให้มันเป็นลายลักษณ์อักษรก่อนก็คือข้อ 2 นั่นเองสาเหตุก็เพราะว่าตามมาตราที่ 26 นะครับตามมาตรา 26 การสั่งราชการโดยปกติให้กระทำเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับโดยปกตินะครับให้ทำเป็นลายลักษณ์อักษรเว้นแต่นะครับทีนี้เว้นแต่ในกรณีที่ผู้บังคับบัญชามีความจำเป็นที่ไม่อาจสั่งเป็นลายลักษณ์อักษรในขณะนั้นนะครับ จะสั่งราชการด้วยวาจาก็ได้นะครับจะสั่งราชการด้วยวาจาก็ได้แต่ให้ผู้รับคำสั่งนั้นปฏิบัติคำสั่งด้วยวาจาไว้เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับก็คือทำคำสั่งวาจาให้มันเป็นลายลักษณ์อักษร และเมื่อ ได้ปฏิบัติราชการตามคำสั่งดังกล่าวแล้วให้บันทึกรายงานให้ผู้สั่ง ราชการทราบในบันทึกให้อ้างอิงคำสั่งด้วยวาจานั้นด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นมาตราที่สามารถที่จะให้ผู้บังคับบัญชาได้สั่งงานหรือสั่งราชการด้วยวาจาได้แต่ก็จะต้องปฏิบัติตามมาตรา 26 นี้นะครับ ข้อ 7 พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีพ.ศ. 2546 กำหนดเรื่อง การสั่งราชการ อย่างไรเขากำหนดว่าการสั่งราชการเป็นอย่างไรข้อ 1 ปกติให้กระทำเป็นลายลักษณ์อักษรข้อ 2 กรณีมีความจำเป็นที่ไม่อาจสั่งเป็นลายลักษณ์อักษรในขณะนั้นจะสั่งราชการด้วยวาจาก็ได้ ข้อ 3 สั่งราชการด้วยวาจาหรือลายลักษณ์อักษรก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของผู้บังคับบัญชานะครับสำหรับข้อนี้ก็คืออธิบายจากข้อ 6 มาแล้วข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่ 4 นั่นเองก็คือ ปกติเลยก็จะสั่งเป็นลายลักษณ์อักษรนั่นแหละแต่กรณีที่มีความจำเป็นที่ไม่อาจสั่งเป็นลายลักษณ์อักษรได้ก็จะต้องสั่งด้วยวาจานะครับ เรามาดูเหตุผลนะครับหรือดูมาตราที่รองรับในข้อนี้ก็คือ มาตราที่ 26 นั่นเองนะครับซึ่งอธิบายไปแล้วในข้อที่ 4 ในข้อที่ 6 นะครับก็คือการสั่งราชการโดยปกติให้กระทำเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับก็คือโดยปกติก็จะให้ทำเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างนี้เว้นแต่กรณีที่ผู้บังคับบัญชามีความจำเป็นที่ไม่อาจสั่งเป็นลายลักษณ์อักษรในขณะนั้นนะครับจะสั่งราชการด้วยวาจาก็ได้นะครับนี่ก็สั่งด้วย ราชการด้วยวาจาก็ได้แต่ให้ผู้รับคำสั่งนั้นบันทึกคำสั่งด้วยวาจาไว้เป็นลายลักษณ์อักษรและเมื่อได้ปฏิบัติราชการตามคำสั่งดังกล่าวแล้วให้บันทึกรายงานให้ผู้สั่งราชการทราบและในบันทึกก็ให้อ้างอิงคำสั่ง ด้วยวาจานั้นด้วยนะครับก็คือจากมาตรา 26 นี้เองนะครับ ข้อที่ 8 การจัดซื้อจัดจ้าง นะครับการจัดซื้อจัดจ้าง ให้ ส่วนราชการดำเนินการโดยเปิดเผยและเที่ยงธรรมโดยพิจารณาถึงอะไรบ้างนะครับโดยพิจารณาถึงอะไรบ้างก็คือให้ส่วนราชการดำเนินการแบบเปิดเผยเลยแล้วก็มีความเที่ยงธรรมโดย พิจารณาอะไรบ้างข้อ 1 ประโยชน์และผลเสียทางสังคม ข้อ 2 ภาระต่อประชาชนคุณภาพวัตถุประสงค์ที่จะใช้ ข้อ 3 ราคาและประโยชน์ระยะยาวของ ส่วนราชการนะครับก็ให้นึกถึงอะไรบ้างก็ให้นึกถึงทั้งหมดนั่นแหละนะครับข้อที่ถูกก็คือข้อ 4 ก็คือถูกทุกข้อโดยเราจะต้องพิจารณาทั้งหมดเลยทั้งประโยชน์และผลที่เกิดขึ้นต่อประชาชนพร้อมด้วยราคาแล้วก็ประโยชน์การใช้งานอะไรพวกนี้ด้วยนะครับซึ่ง ที่ไปที่มาในการ เปิดเผยและก็การพิจารณาตรงนี้ก็มาจาก มาตรา 23 นั่นเองนะครับมาตรา 23 เขาบอกว่าในการจัดซื้อหรือจัดจ้างให้ส่วนราชการดำเนินการโดยเปิดเผยและเที่ยงธรรมนะครับให้เปิดเผยและเที่ยงธรรมโดยพิจารณาถึงนะครับที่เขาถามมาเมื่อกี้โดยพิจารณาถึง ประโยชน์และผลเสียทางสังคม ภาระต่อประชาชนคุณภาพวัตถุประสงค์ที่จะใช้ราคาและประโยชน์ระยะยาวของส่วนราชการที่จะได้รับประกอบกัน ในกรณีที่วัตถุประสงค์ในการใช้เป็นเหตุให้ต้องคำนึงถึงคุณภาพและการดูแลรักษาเป็นสำคัญ ให้สามารถกระทำโดยไม่ต้องถือราคาต่ำสุดในการเสนอชื่อหรือจ้างเสมอไป ให้ส่วนราชการ ที่มีหน้าที่ดูแลระเบียบเกี่ยวกับการพัสดุ ปรับปรุงระเบียบที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ส่วนราชการ ดำเนินการตามวรรค 1และวรรค 2ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับก็คือเหตุผลก็มาจากมาตรา 23 นะครับ ข้อ 9 หน่วยงานใดนะครับเขาถามว่าหน่วยงานใดมีหน้าที่จัด ให้มีการประเมินความคุ้มค่าในการปฏิบัติภารกิจของรัฐส่วนที่ ของรัฐที่ส่วนราชการดำเนินการอยู่เพื่อรายงานคณะรัฐมนตรีนะครับ หน่วยงานไหนเป็นผู้ประเมินนะครับความคุ้มค่าในการปฏิบัติหน้าที่ในภารกิจของรัฐเพื่อที่จะรายงานต่อคณะรัฐมนตรี ข้อ 1 สำนักงานคณะกรรมการพัฒนา การเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติข้อ 2 สำนักงบประมาณข้อ 3 กรมบัญชีกลางข้อ 4 ถูกทั้งข้อ 1 และข้อ 2 นะครับ ผู้ที่มีหน้าที่นะครับที่จะจัดและก็ประเมินความคุ้มค่าและก็เสนอต่อคณะรัฐมนตรีก็คือข้อที่4นะครับก็คือ ข้อที่ถูกทั้งข้อ 1 และข้อ 2 ก็คือสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและก็สำนักงานงบประมาณ เหตุผลก็คือจากมาตรา 22 นะครับเหตุผลก็คือจากมาตรา 22 นี้เขาบอกว่า ให้สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและสำนักงบประมาณนี่ครับสองสำนักนี่อันนี้คือสำนักที่ 1 อันนี้คือสำนักที่ 2 ให้สองสำนักเนี้ย ร่วมกันจัดให้มีการประเมินความคุ้มค่าในการปฏิบัติภารกิจของรัฐที่ส่วนราชการดำเนินการอยู่เพื่อรายงานคณะรัฐมนตรีสำหรับเป็นแนวทางในการพิจารณาว่าภารกิจใดสมควร จะได้ดำเนินการต่อไปหรือยุบเลิกและเพื่อประโยชน์ในการจัดตั้งงบประมาณของส่วนราชการในปีต่อไป ทั้งนี้ตามระยะเวลาที่คณะรัฐมนตรีกำหนดในการประเมินความคุ้มค่าตามวรรคหนึ่งให้คำนึงถึงประเภทและสภาพของแต่ละภารกิจความเป็นไปได้ของภารกิจหรือโครงการที่ดำเนินการประโยชน์ที่รัฐบาลและประชาชนพึงได้และรายจ่ายที่จะต้องเสียไปก่อนและหลังที่ส่วนราชการดำเนินการด้วยความคุ้มค่าตามมาตรานี้ ให้หมายความถึงประโยชน์หรือผลเสียทางสังคมและประโยชน์หรือผลเสียอื่นซึ่งไม่อาจคำนวณได้เป็นตัวเงินด้วยนะครับสาเหตุก็มาจากมาตรา 22 นี้เองครับ ข้อที่ 10 ส่วนราชการต้องคำนวณรายจ่ายต่อหน่วยของงานบริการสาธารณะ ที่อยู่ในความรับผิดชอบรายงานต่อหน่วยงานใดนะครับก็คือส่วนราชการต้องคำนวณ รายจ่ายต่อหน่วยของงานบริการสาธารณะที่อยู่ในความรับผิดชอบของหน่วยราชการนั้นๆจะต้องรายงานต่อหน่วยไหนนะครับข้อ 1 สำนักงบประมาณข้อ 2 กพร.ข้อ 3 กรมบัญชีกลางข้อ 4 ถูกทุกข้อนะครับ ในการ รายงานก็จะต้องรายงานต่อข้อ4นะครับก็คือถูกทุกข้อรายงานต่อสำนักงบประมาณต่อกพร.ต่อกรมบัญชีกลางครับซึ่งเหตุผลก็คือ ตามมาตรา 21 นะครับตามมาตรา 21 ให้ส่วนราชการจัดทำบัญชีต้นทุนการบริการสาธารณะแต่ละประเภทขึ้นตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กรมบัญชีกลางอันนี้ที่กรมบัญชีกลางกำหนด ให้ส่วนราชการคำนวณรายจ่าย ต่อหน่วยของงานบริการสาธารณะที่อยู่ในความรับผิดชอบของส่วนราชการนั้น ตามระยะเวลาที่กรมบัญชีกลางกำหนดและรายงานให้สำนักงานงบประมาณจากกรมบัญชีกลางแล้วเป็นสำนักงานงบประมาณนะครับ สำนักงานงบประมาณและรายงานให้สำนักงานงบประมาณกรมบัญชีกลางและกพร.ทราบนะครับอันนี้อันที่1อันนี้อันที่2อันนี้อันที่3นะครับให้กพร.ทราบในกรณีที่รายจ่ายต่อหน่วยของงานบริการสาธารณะใดของส่วนราชการใดสูงรายจ่ายต่อหน่วยของหน่วยของงานบริการสาธารณะประเภทและคุณภาพเดียวกันหรือคล้ายคลึงกันของส่วนราชการอื่นให้ส่วนราชการนั้นจะทำแผนการลดรายจ่ายต่อหน่วยของงานบริการสาธารณะดังกล่าว เสนอสำนักงบประมาณกรมบัญชีกลางนะครับสามเสือนี้และก็กพร.ทราบ และถ้าได้มีข้อทักท้วงประการใดภายใน15วัน ให้ส่วนราชการดังกล่าวถือปฏิบัติตามแผนการลดรายจ่าย นั้นต่อไปได้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้อง รายงานต่อ สามเสือนี่แหละนะครับก็คือสำนักงบประมาณกรมบัญชีกลางและกพร.ให้ทราบนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็นำเสนอ10ข้อนะครับนำเสนอแค่10ข้อคลิปหน้าก็จะนำเสนออีก10ข้อชุดนี้เป็นชุดที่3นะครับชุดที่3เอายังไงก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ